สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุสุคน วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมา ที่ตลาดนายมนะครับเนาะ จังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาถึงเช้ามืดแน่ครับผม นะครับบรรยากาศภายในตลาดเนาะครับเนาะ ให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งภายในตลาด เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะค่อยไปสอบถามราคางัวนำกัน พูดแล้วครับผม รถกำลังเข้ามากับมีเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้ามาหน้าตาแล้วล่ะครับผม นายห้อยนางห้อยก็เข้ามาน้ำเนาะครับเนาะนางห้อยมีปลาปลายครับมื้อนี้ก็ได้ โอ้สาวนี่คือใหญ่แท้วะ นี่ครับ ใหญ่ดีครับผมแม่สาวนี่ไหม แม่สาวของแม่ลูกเนาะย่านเป็นแม่สาวอยู่ครับนี่แนวนี่ สวัสดีฟ้าแฟนเพจแฟนครับ ขอไปสอบถามเมืองราคางัว เริ่มจากแม่สาวนี่ก่อนบ่เนาะครับ แม่สาวของแม่ใดเนาะนี่เนาะ โอ้ หลายปานไหนเหรอครับนี่แม่คือใหญ่จนเทินนี่แท้
สี่เก้าครับ
ไปด้วยสี่สิบเก้าเนาะครับเนาะ สมมาแล้วบ่เนาะครับ
สมแล้วครับตัวครับตัว
ทับโตเนาะครับเนาะโอ้ใหญ่ดี
เดือนสามมาเฮาเนี่ยสองเดือนกว่า
ใหญ่หนาดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ไหม เพิ่นทับโตมาว่าท่านครับ โอ้ แข้งดูขาเพิ่นใหญ่ดีครับ งัวแม่นี่ไหม โอ้สาวของแท้อยู่ครับนี่ไหม หัวนมมันถึกดูดอยู่เนาะครับเนาะงัวสาวของแท้เลยครับนี่ แข้งขาหน้าขาหลังใหญ่เป็นใหญ่ครับ เปิดไว้หลายปานใดก็ครับนี่ไหม
สี่หมื่นเก้าครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับด้านหน้าเพิ่น เปิดราคาพอฟังอยู่ครับผมเปิดไว้สี่สี่หมื่นเก้านาะครับเนาะ
ตัง
ทับโตถึงเดือนได้เดือนแล้วไปเนาะครับทับทับมา
ได้สองกลัวแล้ว
สองกัวแล้วเนาะครับเนาะ
สองเดือนกลัวแล้ว
ครับผม อีกเดือนอีกเดือนนึงก็ เช็คทองได้เนาะครับนี่
แม่น
ครับผมบ้านในห้องจะทางไหนก่อนครับ
ดูคำขันเกี่ยวครับ
คำเขื่อนแก้ว เขาร้องเพลงดีๆเนาะครับโอ้สาวบ้านคำเขื่อนแก้วเนาะครับเนาะ หัวกับอุดมสมบูรณ์คือกันครับพี่ แข้งขา เรื่องคอเรื่องท้องใหญ่ดีครับผม เอามาจากโตก่อนครับมันนี่ไหม
เอามาสองขายไปละตัวหนึ่งก็น้อยดอกตัวขายไป
มันไปแล้วตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
เพื่อจะทึนตัวนั้นก็ได้
<laughs> มันถึงขึ้น
เออ
ครับผม นี่นะครับชีวิตในห้อย พอได้ ปล่อยออกก็ปล่อยออก
อืม
หลายโตหลายก็บ่ไหวเนาะครับเนาะ
แมน
มื้อนี้ก็ย่านบ่เหลืออยู่ครับแม่นี่ก็ได้ย่านมันอยู่
ก็ว่าซะละ
เพราะว่าเพราะว่าต้นโตเป็นเดาอยู่ครับผม
เออ
หนาดีอยู่ แข้งขาก็ใหญ่ดี
แต่
ครับ อยู่บ้านยังมีอีกว่านอนในห้อย
ขี่ มียังลูกเจ็ดแปดตัวอยู่เฮียน
โอ้ ของในห้อยเพิ่นหลายตัวอยู่แล้วครับเด้อโทรมาตัวนี้ได้ขายไปแล้วก็ยังมี รองรับให้แฟนเพจแฟนคลับอยู่เนาะครับเนาะ
ยี่เก้าครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรไปแน่ในห้อย
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่ง
เก้าหกหนึ่งเก้า
เก้าหกหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ
ครับผม
สนใจอยากได้แม่สาวสำน้อยนี่ก็โทรหาเพิ่นครับผม
ครับ
สาวสำน้อยของแท้เลยเนาะครับเนี่ย
ครับ
หัวนมมันถึกดูดอยู่ครับผม หัวนมยังน้อยๆอยู่เนาะครับเนาะ
สาวแรกสาวลูกแรก
ลูกแรกเลยครับเนี่ยเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลอยู่ครับ หัวอยู่คำขึ้นแก้วเนาะครับเนาะ ยังไปเบิ้งอีกแม่หนึ่งแม่สวยๆงามๆจังน้อยครับผม เอาเบิ้งของใหญ่ของงามบามันสไตล์บามันไทยเฮาเนาะครับเนาะใหญ่เป็นใหญ่ครับแม่เนี่ย สมไว้บ่เนาะครับ
ยังยัง
ยังเนาะครับเนาะเปิดไว้หลายปานไหนเหรอครับเนี่ย
สี่สิบแปด
เปิดไว้สี่สิบแปดเนาะครับเนาะ โอ้ใหญ่ดีครับ ต้นโต หนาดีเนาะครับงัวแม่เนี่ย เพิ่นเปิดไว้สี่สิบแปดยังบ่ทันสมบ่ทันครับ
เจ้าบาทแม่โอ้ยว่าไหนไง
สี่สิบแปด
ว่ามาขายบ่ ฮะ เจ้าเท่าไหร่ราคาน่ะ
สี่สิบแปด
โอ้แต่งัวงามตัวนี้นะ
เปิดไว้สี่สิบแปดครับบ้านในห้องอยู่ทางไหนก็ครับเนี่ย
มันอยู่ ทางรถไฟลำโพงหมดแล้ว
นาโพ นาโพอำเภออย่างเนาะครับนาโพแม่
เอาพวกสี
อำเภอเสลภูมิ ครับผม อยู่บ้านยังหลายอยู่เลยสิครับเฮ้ยจังไหนเนาะ
ยังเอาว่าสมีแหละ
มาตัวเดียวนี่เนาะครับเนาะ
อ่า
ครับผม เอาฝากเบอร์โทรไปน้ำแน่ในห้อยอาเทียมมีแฟนเพจแฟนคลับอยากได้น้ำ
หาทำเอาก่อน เอามาทำอยู่
อ๋อบ่ครับ ทางไหนเนาะบ้านเอา
แล้ว
อ๋อครับครับ
เขาทำไม่อยู่นี่ใช้รถไฟก่อนทำอยู่
เอาไม้เอา
ยังไงครับหัวหน้า
เอาไม้อยู่บ่ครับมื้อนี้
มาอยู่นะครับ
เดี๋ยวค่อยมาถามเพิ่นเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ ไม่ห้อยเพิ่นไปหาเบอร์โทรศัพท์อยู่ครับ หาว่าท่านใดเนาะครับข้านถ่าเพิ่นไปถามเบิ่งตัวใหม่ดีกว่าครับผม งัวหลายอยู่เนาะครับเนาะไปถามเบิ่งตัวใหม่ถาเพิ่นก่อน มาเบิ่งสาวหน่อยทางพี่ครับผม ในห้อยเพิ่นคือสิอยู่น้ำนี่ดอก ของเจ้าวะ ของไผน้อนี่เนาะ เอาพี่บอกของเจ้า ใช่เอามาบ่ครับ
นี่ว่าผม
บ่ครับหลายไปได้แล้วครับแม่นี่ไหม
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าแล้วครับเนาะสมไว้แล้วบ่ครับ
สมกับกำลัง ฮอดมือพอดี
อ๋อ ครบรอบพอดี
ครบรอบพอดี
โอ้คันครบรอบคือเป็นแต่ติดอยู่หรอกเนาะครับถ้าครบรอบอ่ะ บ่มีอาการติดสัตว์ก็ติดนะครับผมคันแนวนี่ เปิดไว้หลายปานใดก็ครับเนี่ย
ฮะ
ราคาหลายปานใดก็ครับ
สี่ห้า
สี่สิบห้าเนาะครับเนาะ
ครับห้องสี่หมื่น ห้าห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันครับผม เป็นสมไว้ครบรอบพอดีครบรอบเมื่อนี้แหละครับผม
ครับ ครบรอบวัน
ครบรอบเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ ผมมีอาการติดสัตว์กันมีแนวโน้มติดติดประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คนละครับผม
ติดบ่ติดกับว่าได้รับ
เก้าสิบเออครับผม
แต่ว่าใบเชิญ
เออส
หน้ารถ
สมหลอดบ่ครับ
สมรถ
อ๋อครับผมมีแนวโน้มติดติดแหละครับขันแนวนี่ มีใบมีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ
แม่น่ะอยู่หน้ารถ
รับรับประกันทกรับประกันถอนบ่ครับ
รับประกันทุกถอนประกันให้
ครับผมทกถอนรับประกันให้เนาะครับเนาะ
เอ่อแต่ว่ามานี่ว่ารับ
ครับผม
<laughs>
มานี่มันยังบ่ทันรับเนาะครับเนาะเพราะมันเช็คท้องบ่ทันได้ครับผมเพราะว่าเพิ่งผ่านรอบมาเนาะครับเนาะครบรอบมา
แม่น ร่างโตมันก็ขึ้นอีกอยู่นะ
แม่นครับผม
บ่แน่นอนบ่ได้
ครับ
มันออกมันยัง
ครับในหอยเอ้มี
โอ้คือคักที่ห้อย
โอ้
โอ้
เอามาหลายใช่เนาะบัด
อ่า
ทั้งอ๋อ
นั่นนั่นนั่น ไป
เอาละครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำนะครับจื่อเบอร์โทรได้บ่
บ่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 
โอ้ยในหอยเพิ่นจื่อเบอร์โทรบ่ได้ครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับเนาะ
อืม
อ๋อ อ๋อทางพี่ครับผมมา สาวน้อยงัวบามันสไตล์ไทยเฮาครับผม โบแขนเป็นแขนเนี่ยตัน แขนเป็นแขนตันเป็นตันเนาะครับงัวสาวน้อยแม่นี่ หลายเป็นไหนล่ะครับนี่แม่
สี่หมื่น
เปิดไว้สี่หมื่นเนาะครับเนาะ แขนแขนตันตันนี่ครับผม มันเปิดไว้สี่หมื่นสไตล์บามันไทยไงเฮาเนาะครับเนาะเป็นงัวสาว บ่ทันผสมครับผม
เออนี่ก็น้อยๆเนาะ
พูดนะครับโบ้แผ่นหางเพิ่นแม่
แขนขาดีครับ เท่าไหร่ละพ่อน่ะ
แขน ต้นโต เยี่ยมต้นเยี่ยมโตกลมดีเนาะครับเนาะแม่นี่แม่โอ้ตันดี เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลอยู่ครับเนี่ย บ้าหัวตะเขา เพิ่นเอามาแม่เดียวนี่เนาะครับเนาะในห้อยเพิ่นก็ได้ งัวบ่เคยเข้าตลาดเด้อครับนี่เพิ่งเข้าตลาดครั้งแรกครับแนวนี่ ครับผม ชื่อเบอร์โทรได้บ่ในห้อยฝากเบอร์โทรไว้น้ำเนี่ย โอ้
เขียนไว้แล้ว
หยดหยดอันนี้เนาะครับเบอร์โทรเพิ่น เบอร์โทรในห้อยเพิ่น ชื่อบ่ได้เพิ่นก็จดไว้คือคนถ่ายคลิปเนี่ยครับ วันทุกขอครับผมของเพิ่น เป็นเพจเป็นครับอยากได้ก็จ้างโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อ มันเปิดไว้ราคาย่อมเยาอยู่ครับผมเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไก่อยู่เนาะเป็นในในห้อยติดมาหลายจักตัวเมื่อนี่โอ้มวนมีเนาะครับเนาะ โอ้ ทางพุ่นกับหัวตาเข้ามาครับผม นี่แหละครับแม่สาวนี่เนาะครับเนาะแฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับผม สไตล์ประมาณไทยไงเฮาเด้อครับเลี้ยงยังไงงัวแนวเนี่ย อ๋อ เบิ่ง เบิ่งแดงแดงมันครับ
อันนี้แดงจนแสบตาแต่ถ้าเป็นสวยมันกว่านี้แหงแดงกว่านี้นี่
เบิ่งเบิ่งสีหน้า หัวแดงแดงนะครับเปิดไว้หลายปานใดแล้วครับนี่สาวน้อยเนี่ย
ว่าเปิดหลายเปิดสามหมื่นสี่เท่านี้
สามหมื่นสี่เนาะครับเนาะ
เออเปิดสามหมื่นสี่
เปิดไว้สามหมื่นสี่พัน ครับผมราคา มิตรภาพดีอยู่ครับผมสามหมื่นสี่พันเนาะครับเนาะ
บอกลูกค้าเนี่ยต้องมีมีแต่ราคาว่าซั่น
งัว งัวไทยเอบามันไทยเฮาเนาะครับเนาะ คุณเหรอครับ งัวสาวเนาะครับเนาะ เรื่องคอเรื่องท้องก็ได้การดีอยู่ครับผมแต่ว่าสีนี่เขียบขาดครับผมแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้ม
สีนี่บ่แต่เป็นสวยมันกว่านี้แหงแดงกว่านี้ว่า
ครับ
เปิดไปสามหมื่นสี่พัน
ในห้อยเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นสี่พันเนาะครับเนาะ ที่บ้านยังมีอีกบ่เนาะครับเนี่ย
มีมีมียังมีอยู่
อันนี้มานำกันบ่เนาะครับเนี่ย
บ่มาคนละเทียมแต่ว่า เพิ่นก็เอามาราคาเพิ่นก็ดูดีได้ไปเบิ่งเด้อได้ได้อยู่ตัวนี้ก็ได้
เอาครับผม เอาครับฝากเบอร์โทรไปของเจ้าไว้ก่อนเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
แปดสองเก้าเก้า
แปดสองเก้าเก้านะครับ
ห้อยพง
ห้อยผงนะครับเนาะบ้านอยู่ทางไหนก่อนครับ
กุชุ่มครับกุชุ่ม
อำเภอกุดชุมนะครับเนาะ ห้อยผงเพิ่น
สนใจติดต่อได้
ครับผม
อันบ้านบ่ไกลไปส่งคนเฮือนว่าซั่นบอกเขาเจ้าเนี่ย
ในด้านจัดส่งนี่ในห้อยเพิ่นจัดส่งให้ได้นะครับเด้อ
รัศมีสี่สิบโลส่งคนเฮือนว่า
สี่สิบโล สี่สี่สิบโลนี่ในห้อยเพิ่นส่งให้ฟรีว่าซั่นครับผม
ส่งฟรีส่งฟรี
ขายแม่นี่ออกแม่อื่นยังมีรองรับอีกอยู่ครับผม
โอ้ยหลายกว่านั้นเดี๋ยวนี้
นี่หลายไปไหนเนาะ คือสิ
มันจะได้ไปเหรอยังบ่อยู่ดอกน้ำมันนี่
ยังเหรอน่ะ
อ่า
มันถึงถึงสองหมื่นแค่เลือด
ตัวไหนเหรอ
นั่นตัวแดง
เอาหนีแล้วเฮาเฮาไปวันใหม่ตัว แต่ถือก็เฮาเอาหนีตัว จะซ้ำ
เบิ่งงัวแม่เดียวหรอมาเบิ่งงัวแม่ลูกก่อนครับวันนี้ แม่ลูกบ่ครับนี่ในห้อย งัวแม่ลูกบ่ครับโอ้ย
บ่บ่บ่
เอ้า
คนละตัว
จุงหนีทางหุ่นก่อนเหรอ บ่แม่นแม่ลูกเนาะครับเนาะ หลายปานใดล่ะครับสาวน้อยตัวนี้ไหม
สาวน้อยสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะสาวน้อยเนี่ยครับผม ก็แม่ใหญ่นี่แหละครับหลายปานใดล่ะ
ราคาเดียวกัน
อ๋อ เอาราคาเดียวกันเนาะท่านครับเนี่ย แม่ใหญ่กับแม่น้อยราคาเดียวกันเนาะครับเนาะ มาในห้องอยู่ทางไหนก็ครับ
แถวใกล้ๆนี่นะ
ใกล้ๆเห็นอยู่ตลาดนี่เนาะครับเนาะอยู่บ่อนนี่แหละครับผม
บอลนี่รอด
ครับ ยังมีเบอร์โทรป่ะครับ
โอ้ยบ่มีซ้ำ
ครับผม ในห้อยเพิ่นบ่มีเบอร์โทรชื่อเบอร์โทรบ่ได้เนาะครับเนาะ
โทรศัพท์ใหม่มันเลยลืมซ้ำ
โทรศัพท์ไม่ลืมมาสั่นครับในห้อยเพิ่นก็ได้ เอามาอยู่บ่ครับ
ค่ะเอาแต่ของเถิงมา
บ่ ฮะต้องไปเบิ่งตัวไม้ครับ ในห้อยเพิ่นชื่อเบอร์โทรบ่ได้เนาะครับผู้นี่ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตัวไม้ครับผม ห้อยเพิ่นชื่อเบอร์โทรบ่ได้ มื้อนี้ในห้อยเพิ่นชื่อเบอร์โทรบ่ได้หลายคนเนาะครับเนาะ ครับผมถามเบิ่งมาแต่สไตล์บามันเนาะมาถามเบิ่งงัวหูจักหน่อยเนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวหูเนาะครับเนาะ
ครับ
เห็นไทยเบิ่งในเด้อท่านครับพอดีเข้ามาเห็นพอดีครับหูของแท้เลยครับเนี่ย งัวสาวพร้อมบ่ครับเนี่ย
สาวแต่ว่าผสมแล้ว
สมแล้วบ่ครับ
ผสมในผ่านรอบ
สมพานรอบแล้วเนาะครับเนาะเปิดไว้หลายปานใดหรอครับเนี่ยแม่
เปิดไป เจ็ดเก้า
เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าเนาะครับเนาะ เจ็ดหมื่นเก้าพันครับผม สไตล์หูของแท้เลยครับเนี่ยหนาโหนกดีเนาะครับวันหนาโหนกแก้วเลยครับผมพูดนะ พูดนะในด้านหูเพิ่นสำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวหูเนาะครับเนาะ แม่นี่เลยครับผมในห้อยเพิ่นสมไว้ให้แล้วเนาะครับเนาะ สมโตให้หลอดเนาะครับ หลอดให้โตเนาะสมไว้
รอดรอด
สมหลอดเนาะครับเนาะ
ครับมีมีหลักฐานอยู่
มีครับผมมีใบยืนยันให้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
สม
บักไก่
สมตัวใดไว้ครับ
จึงเล่น
หูคือกันเนี่ยบ่ครับเพิ่นแนวใด
แม่ไอ้บ่มันจะเป็นมัน
อ๋อครับผม อ๋อเบนเทนบ่ครับ
ฮะ
สมเบนเทนบ่
อ่า ผมมันลืมเอาใบมา
อ๋อครับครับ ก็จังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อในห้อยเพิ่นลืมนะครับเนาะสมพอพันธุ์ใดไว้ แต่ว่าสมบามันไว้นะครับผม เพิ่นนะครับ บรรทายเพิ่นก็ได้หางเพิ่นจูดินดีเนาะครับเนาะ บ่เป็นสองร่องไผคือกันนะครับผม ในด้านหางในด้านความยาวเนาะครับเนาะ หางลึกดีลึงคอลึงท้องเพิ่นก็ได้การดีอยู่ครับผมเป็นงัวสาวท้องแรก เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่อยู่ครับ หัวเพิ่นโหนกโน้นดีครับผม ครับผม เอาฝากเบอร์โทรไปแน่ในห้อย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
สี่แปดเก้าหก
สี่แปดเก้าหกนะครับเนาะ
นายสมาน
ครับผม บ้านอยู่ทางไหนก็ครับ
อยู่ยโส
ยโสธรนี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
อยู่จังหวัดยโสธรเนี่ยครับ สำหรับแฟนเพจแฟนครับ มองหางูหูก็ได้การเลยครับนี่แม่นี่ หูของแท้เลยครับหนาโหนกดีความเนาะครับเนาะ คุณนะครับ คือที่จูใจแฟนเพจแฟนครับพี่น้องเนาะครับเนาะมื่อนี้ได้พ่องัวหูพอดีครับผมถามหาพอดีกับพ่อพอดีครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งบามันนี่ครับผม โอ้ ทางพี่เป็นเนนอบัน โอ้ ทางใดนอบัน โอ้
อย่างดี
หลายไปไหนล่ะนายห้อยนี่
เอ่ออยากที่สามครับ
อยากสี่สิบสามนะครับเนาะสมไว้
ที่สามนี่เขา
สมไว้หรือเปล่าครับ
แต่ว่าตัวนี้ว่าว่าอ่าสม